นี่ก็มาถึงรอบชิงนะครับ นอกข้าว18ตัวนะครับวันนี้ที่สนามใต้ขามโคกโพนะครับบัตร100 บาทนะครับ เปิดพานะครับตอนนี้เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับจะรู้นะครับว่าตัวไหนจะได้นะครับที่หนึ่งนะครับ
เอาครับเริ่มนะครับ โอเคครับ เริ่มครับ ยังนะครับยังกำอยู่ครับ
หนึ่งดอก สองดอกครับ
สองครับ มาครับยาวครับค่อยบอม สองดอกครับ สองนะครับ ต่อไปครับกลมๆนะครับ สองดอกครับ สีดอกครับ สามดอกนะครับต่อไปครับมาโนดครับ หนึ่งครับ หนึ่งอยู่สองครับ สองนะครับ สามครับสี่ครับ เบิ้ลหนึ่งจุดนะครับ ห้าดอกครับ ไม่ใช่นะ
ไหนของไหน
นั่นแหละทุก
ไหนนำไหน
นี่นำ
นำห้า
นี่นำนี่
นำหนึ่งอย่างไรเนี่ย นำหนึ่งนะครับ เรียกอยู่นะครับ นำสองครับ สปอร์ตนะครับหัวขาวหนึ่งครับ สองครับ สามครับ สามดอกนะครับ เอากลมๆนะครับ หนึ่งครับ สองครับ สามครับ หัวขาวนะครับ หนึ่งครับ เรียกนะครับ สองครับ สองครับ สามครับ หนึ่งครับ สองครับ สามครับ
สองถอยมาเลยบ้างไม่ต้องอ่ะ เดี๋ยวดำ ยังว่าลาเล่พวกเขาคัน
ยังไม่มีนะครับ
ดำ
หนึ่งครับ
ดำ เดี๋ยวเร็วปั๊บเร็ว ดำเร็วดำ
หนึ่งดอกนะครับ เอาของเต่าแก่อามนะครับ หนึ่งครับ
เฮ้ยเบิ้ลแล้วนั่น เบิ้ลแล้วนั่น เบิ้ลแล้วนั่น
คำนะครับคำ สองดอกนะครับ นำห้านะครับ ของกลมนะครับ ของบิชานะครับตัวนี้
สาลาลู สาลาลู สาลาลู
ของอาเอิมนะครับ หนึ่งครับ
ตอนนี้ครับฮาดอกมีเลยครับ มาโนดครับ
ไปเปรียบเราใช่เลย
สองครับ
เพียงถอยไปเลยถอยไปเลยเพียงโอเคบอกlagi dapat dulu lagi ไอ้สุดท้ายผมขึ้น
เรียบนะครับ
ยกลาโก
เร็ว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 
เอาของกรรมการซี่นะครับลำเป๋านะครับ หนึ่งครับ สองครับ สามครับ สี่ครับ สีดอกนะครับ ก็ สรุปนะครับวันนี้นะครับบัวนะครับที่หนึ่งนะครับได้มาโนดนะครับ5 ดอกนะครับ มาโนดได้5 ดอกนะครับแล้วก็ สีดอก2 ตัวนะครับ ของการแซ่นะครับสีดอก แล้วก็ของปีชาดนะครับ ได้สีดอกเหมือนกันนะครับ นี่ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ